หลุดออกมานะมึงเตะคอขาดเลย <laughs> อันเนี่ยอันเนี่ยอันเนี่ยอันนี้ในใจไอ้แจ้นะแต่พอหลุดมาจริงๆไก่ชนเตะทีเดียวชักเลย <laughs> ดูดิดูยืนดิ นี่ middleweight กับเฮฟวีเวท สวัสดีครับคุณกำลังอยู่กับช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot สอดนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวจะพามาดูนะครับว่าการฝึกไก่ต่อนะครับจะฝึกยังไงนะครับ หลังจากที่โดนไก่ป่าเตะมานะครับ <laughs> และไอ้นี่เป็นไก่หนุ่มด้วยนะ อันนี้เดี๋ยวเราจะพามาเรียกความมั่นใจนะครับหลังจากคลิปที่แล้วบอกไปว่า ให้ไก่หนุ่มนะครับพอแยกฝูงมามาอยู่บ้านแล้วเนี่ยให้คุมตัวเมียนะครับแล้วมันจะกล้าขึ้นนะครับแล้วมันก็กล้าจริงๆนะแต่สุดท้ายเนี่ยพอวันที่ เอาออกสนามรบนะครับกับว่า โดนไก่ป่านะครับไอตัวขันเนี่ย มันไม่เข้ามาเตะนะครับมันก็เคลียร์เศร้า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 นะครับเคลียร์ใบไผ่กลายเป็นว่าไอ้ที่เข้ามาเตะเนี่ยมันมาแบบเงียบๆนะครับมันย่องมาเตะนะครับอ่าทีนี้เนี่ยความผิดพลาดอยู่ที่ว่า นึกว่ามีแต่ตัวผู้ตัวเดียวนะครับแล้วก็น่าจะไม่เข้านะครับน่าจะเอาเราจะล่อตัวเมียนะครับเพื่อนบอกมาอย่างนั้นไงว่าได้ยินเสียงขันอยู่ตัวเดียวที่ไหนได้ไอตัวเตะเนี่ยมันไม่ขันนะครับมันขันนิดเดียวแล้วมันลงมาแล้วมันอ้อมมาเตะนะครับก็กลายเป็นว่า ไก่เนี่ย ไอหูขาวตัวเนี้ยนะครับ ก็เลยมีอาการระแวงนะครับระแวงในเรื่องของไอเสียงแหลมนะครับเพราะว่ามันคิดว่าไอไอเสียงแหลมเนี่ยเตะมัน แต่ไอเสียงแหลมเนี่ยเป็นเหมือนแบบว่าเป็นบอสอยู่นั่นนะครับ มันก็จะแบบขัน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 อะไรเงี้ยกล้ามาก แต่ไอตัวที่อ้อมมาเตะเนี่ย คือไอ้นั่นเนี่ยไม่ไม่ไม่ส่งเสียงนะครับอ้อมมาเตะเลยนะ ไอ้นี่เวลาไอ้นั่นขันไอ้เสียงแหลมขันพวกไอ้นี่ก็จะเงียบนะครับ อ่า มันก็เลยต้องสร้างความมั่นใจให้มันหน่อยนะครับ สร้างความมั่นใจยังไงนะครับก็พามานี่เลยซุ้มไก่ชนนะครับ นี่ร้านร้านข้าวนะครับร้านสร้อยฟ้านะครับ เส้นวิไลการอาชีพ Maesot นะครับใครมาก็มีน้ำปั่นด้วยนะอร่อยนะครับมาอุดหนุนกันได้ <laughs> นี่ตอนนี้ก็ มันเห็นหมานะครับปกติที่บ้านไม่มีหมานะครับตอนนี้ยังไม่ได้เอาหมามาเลี้ยงนะครับพอมีหมาปุ๊บก็จะตื่นๆหน่อยนะครับแต่ถามว่ายังขันอยู่ไหมขันนะครับ อ่า นี่ นี่ฝั่งนู้นก็มีไก่แจ้นะครับ แล้วถามว่าการฝึกขึ้นกรนะครับขึ้นคอนนะครับดูนะผมฝึกขึ้นคอนไว้นะครับ เวลาขึ้นคอนฝึกไงฝึกสั้นๆนะครับไม่ต้องฝึกยาว นี่นะครับ เพราะว่าถ้ามัดสั้นเนี่ยเวลามันตึงๆปุ๊บนะครับ มันก็จะรู้แล้วว่ามีเชือกพันธนาการไว้นะครับมันก็จะไม่ไม่ไม่ฝืนนะครับ มาไปก่อนเลยไป ไป มาโอ้โหมาแห่ดูไก่ไป ไปไปไกลก่อน ไปไกลก่อนเลยไป ไป อันนี้ในกรณีที่ไก่ตื่นเพราะว่า ที่บ้านไม่มีหมานะครับแต่ถ้าที่บ้านมีหมามันก็จะไม่ตื่นอย่างนี้นะครับมันก็จะไม่ตกใจแบบนี้เวลาวัวเดินผ่านเนี่ยมันไม่ตกใจเพราะว่าที่บ้านมีม้าเนาะ ที่บ้านมีม้าเนี่ยมันเห็นม้าอ่าเห็นวัวนะมันก็ไม่ตกใจนะวันนั้นนะ แต่ถ้ามันเห็นหมานะมันก็จะแปลกๆนะครับเห็นแมวมันก็ไม่ตกใจแต่ถ้าเป็นแมวสายล่าก็มันก็ตายแหละถ้ามันไม่ระวังตัว ไก่ต่อบ้านนู้นขันอยู่นะ ไก่ต่อบ้านนู้นขันอยู่ส่วนไก่ต่อบ้านเรากระตากอยู่ เจอนกบ้างเจออะไรบ้าง สถานที่ใหม่นะครับ สถานที่ใหม่ก็จะแบบ มีอุปสรรคเยอะหน่อย ยิ่งเจออุปสรรคเยอะยิ่งดีนะครับอันนี้ในส่วนตัวผมนะ ยิ่งเจออะไรที่มันมีแบบรบกวนเยอะๆอ่ะดี มันจะได้เสริมความเคยชินนะครับความกล้าเข้าไป อ่ามันเริ่มมันเริ่มนิ่งละเริ่มจะขันละ อ่าอ่าตบปีกละตบปีกละอ่า เห็นไหมครับจริงไหมอย่างที่ผมพูดไหม ยิ่งเจออุปสรรคนะครับยิ่งเจออุปสรรคแล้วมันเชื่อใจเรานะครับจับเล่นทุกวันเนี่ยถ้าไก่เชื่อใจแล้วเนี่ย ถ้าเจออุปสรรคเล็กๆน้อยๆเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องขันนะครับ เพราะถ้าไก่ไม่ขันนะครับก็เท่ากับเป้าที่ไม่มีเลเซอร์ชี้เลยนะครับ คือหาพิกัดให้หาพิกัดให้ไก่ป่าไม่ได้เลย มันต้องเอาให้ขันอะก็คือแบบ อย่ากลัวอย่างงอนะครับ ที่เอามาที่นี่ก็เพราะเหตุผลนี้แหละเพราะว่าพอเจอไก่ป่าเตะเข้าไปปุ๊บนะครับมันจำว่าไอ้เสียงแหลมตัวขันเนี่ยเป็นคนเตะมัน อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ต้องพามาปลุกจิตวิญญาณความกล้า นี่นะครับวิธีแก้นะครับ ต้องเอามาแบบนี้นะครับ ไม่งั้นไม่ไหวนะครับพอไอ้นั่นขันปุ๊บไอ้นี่เงียบนะครับ เออ คือมันไม่ชี้เป้าแล้วไงมันไม่ชี้พิกัดแล้วไงมันไม่ลง จี พี เอส ให้แล้วไง มันไม่ขันเท่ากับว่ามันไม่มันไม่มันไม่ลง จี พี เอส ให้แล้ว จี พี เอส หาย <laughs> สัญญาณเน็ต ห่วย เออถ้ามันขันอย่างนี้นะครับร้อยทั้งร้อย ชี้เป้านะครับชี้พิกัด ให้ให้ไฟตรงข้ามนะครับ อ่า บ้านนู้นมีไก่ต่อนะ บ้านนู้นขันอยู่นะครับ นู่นบ้านนู้นขันอยู่ตรงนู้น อ่าได้ยินไหม น่ะขันกันทั้งบ้านเลย นี่นะครับ อันนั้นก็มีแต่เสียงนี่ก็แล้วแต่นะครับเพราะมันหลายตัว ไอของเรานี่ก็ขันยั่วไปก่อน ตื่นตื่นมาก็ตื่นนะอยากขันก็อยาก <laughs> เออเอากับมัน แต่ความจริงนะครับถ้านะฮะขาดอีกแล้ว ทำหน้าตื่นๆด้วยนะดูนะลักษณะนี้คือตื่นนะครับคือระแวงระแวงหมาอยู่นะแต่แต่ก็อยากขันอะ เออเอาดิ อ่าหมาเห่ามันระแวงนะครับดูดูครับ ถามว่าเวลาเวลาสังเกตอาการไก่เป็นยังไงเวลาซุ่มดูนะครับ ผมจะดูหน้าไก่นะครับว่าสัตว์เข้าฝั่งไหนฝั่งไหนนะครับผมจะดูอาการไก่ เพราะว่าเวลาเราดูไก่เนี่ยไก่หันไปทางไหนนะครับชูคอนิ่งฟังนะเอียงหน้าไปทางไหนนะทางนั้นนะมีสัตว์เข้านะครับ อันนี้อันนี้คือลักษณะการสังเกตนะครับแต่ผมจะไม่ค่อยอยู่ไกลไก่เท่าไหร่นะ ก็คือจะต้องสังเกตให้ได้นะเผื่ออันตรายเผื่อเหยี่ยวเผื่ออะไรเงี้ย อันนี้ก็คืออีกส่วนหนึ่งนะครับที่ที่จะสังเกตนะครับเวลาเข้าป่านะ เนี่ยพอมาอยู่จุดเนี้ยโอ้โห ซุปเปอร์เสี่ยงนะครับ รถยนต์หมาเสียง อุปสรรคเพียบนะครับที่จะรบกวนนะ เนี่ยแต่มันก็ขันเห็นไหม เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูกันว่าไก่ต่อตัวไหนจะเข้ามา อ่ามันระแวงนะครับดูหน้าตานะมันระแวงนะครับเอียงดูนู่นดูนี่ดูนั่นนะครับ ระแวงนะแต่ก็ขันแต่ถ้าเข้าป่าเนี่ย ได้ยินเสียงไอ้ไอ้เสียงแหลมนั่นนะไอ้ตัวแหลมนั่นนะโอ้โหมันเงียบเลยนะครับ เนี่ยอันนี้ต้องเอามาปลุกปลุกสัญชาตญาณความกล้าขึ้นมาหน่อย นะเห็นไหมมันยังขันเห็นไหมอ่า ถือว่าการวางหมากนี้ใช้ได้นะครับการแก้เกมตรงนี้ใช้ได้อยู่ ไปห้าเข้าห้านะครับ อืม ยังไม่พลาดสักครั้งนะครับ ไปห้าครั้งเข้าห้าครั้งเนี่ย ขนาดเคี้ยวๆนะแหล่งเคี้ยวๆเลยนะครับจุดเคี้ยวๆเลยก็เข้าห้าครั้ง ถือว่าเสน่ห์ใช้ได้อยู่ มันมาอีกแล้ว <laughs> นี่นะครับ ประเด็นแล้วบ้านเนี้ยเลี้ยงแต่ไก่ชน ไก่แจ้ข้างบ้านเวลาเข้ามากวนของอ่ะไอหมาพวกนี้มันจะไล่นะครับ พอไอ้นี่มาเนี่ยไอ้นี่ก็ไก่แจ้ไง ก็เลยชอบมาวอแววอแว ไอ้นี่จะขันจะขันก็ขันไม่สุดสักที ไอ้นี่ก็มาวอแววอแววอแวอยู่เนี่ยเห็นนะ ไปเลย ไป กูเอาไก่มาซ้อมมึงก็เข้ามากวนไปก่อน เออไก่บ้านนู้นมามึงค่อยยำ ไปไก่ ห่วย ไปไปก่อนไป ไปก่อน ไปเลยไก่ตื่น นี่แหละนะครับ มันเคยมันเคยไล่ไก่แจ้บ่อยครับออกจากบ้าน ไก่ข้างบ้านนะ บ้านมันมันไม่ไล่นะเพราะว่าบ้านมันเป็นไก่ชนนะครับหลังจากนะครับที่ให้ขันแล้วนะครับ อ่าเราก็มาเทียบไซส์ไก่ชนกันสักหน่อยนะครับดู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 ไอ้เตี้ยๆเดี๋ยวทำเป็นห้าว แหม หลุดออกมานะมึงเตะคอขาดเลย <laughs> อันเนี่ยอันเนี่ยอันเนี่ยอันนี้ในใจไอ้แจ้นะแต่พอหลุดมาจริงๆไก่ชนเตะเดียวชักเลย <laughs> ดูดิดูยืนดิ นี่ middleweight กับเฮฟวีเวท มึง ไม่ได้ middle นะกูว่าเนี่ยน่าจะเป็น junior bantamweight ด้วย นี่ นี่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  อันนี้คือสร้างความกล้าอีก step หนึ่งนะครับ สร้างความกล้าไว้ ไก่ชนใหญ่ๆนี่มันยังเนี่ยให้มันกล้าๆหน่อยมันไม่เคยตีใครหรอก ตีไม่ได้ยังตีไม่ได้นะแพ้ แพ้แน่ๆแต่ให้มันเสริมความกล้าหน่อยอันนี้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 อ่ะหลอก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 กัน อันนี้อันนี้อันนี้ แม่ ถ้าไม่มีเชือกล้างไว้นะ มันเตะสุ่มกระเด็นนู่นเลย <laughs> โคตรขี้โม้เลย <laughs> เนี่ยเนี่ยเนี่ยดีล้างขาผมไว้อ่ะดีไม่ล้างขาผมเตะสุ่มกระจายเอาเอาลากมันออกมากระทืบแล้วเนี่ย <laughs> อันนี้อันนี้ขันขันอันนี้ตบปีกจะขันอันนี้ อันนี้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 เก๋าเก๋า นี่เสริมความกล้าไว้นะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวรู้เรื่อง อันไหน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 สับขาสับขาสับขา footwork footwork เดี๋ยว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 ได้การคอซะหรอกมึงไม่โดนเชือกมัดขาไว้นะมึงคอขาด เดี๋ยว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 จะเคฟาดหางมึง ดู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 อันไหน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 มองหน้ามองหน้าเรื่อง ไอ้นี่ก็บอกว่ากูไม่อยากยุ่งกับมึงเลยไอ้เตี้ย <laughs> ดูดู ไก่ชนด้วยกันมันเอาเนาะพอเป็นไอ้ไอ้แจ้พวกแม่งแบบลนๆยังไงก็ไม่รู้ โอ้แค่นี้ไม่พอตีล็อกอ่ะไก่ชนบอกอ่ะ <laughs> อ่ะเอาขันหน่อยขันส่งท้ายหน่อยจะเอากลับบ้านละสายละไปทำงานก่อน สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้ นี่นะครับวิธีการปลุกใจนะครับให้ไก่กลับมา กล้านะครับ แล้วก็บิ้วมันหน่อยนะครับบิ้วมันหน่อย เอามาเผชิญกับอุปสรรคต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเสียงนะครับ เรื่องเสียงเรื่องสัตว์นะครับแต่ถามว่าเวลาไก่มันตื่นน่ะดีไหมมันดีนะครับอย่างเงี้ยนะครับเวลาไก่ตื่นเนี่ยมันดีตรงอย่างหนึ่งเวลาเราเอาไปต่อเนี่ยเราจะได้รู้ว่าสัตว์อะไรเข้านะครับแล้วมันเห็นอะไรบ้างนะครับแต่ถ้ามันชินกันทุกอย่างเงียบปิ๊บเนี่ยอันนี้อันตรายนะครับ ไอ้ตัวเนี้ยเห็นนกเห็นเหยี่ยวเห็นอะไรเนี่ยมันร้องหมดนะมันร้องทักหมดนะครับ ก็ดีไปเราเราสังเกตทันนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็น่าจะฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับ แต่การปลุกสัญชาตญาณก็ถือว่าผ่านนะครับ แล้วก็การเล่นไก่ให้คุ้นให้ชินนะครับอันนี้คืออีกหนึ่ง step หลักเลยนะครับ ให้มันคุ้นกับเราเนี่ยดีที่สุดนะครับ ต่อให้มันตื่นยังไงมันก็ยังขันอยู่นะ อันนี้จะดีนะครับ แล้วก็ฝากร้านข้าวนะครับสร้อยฟ้าสุดาวันนะครับ ที่หน้ากศนนะครับ ร้านข้าวนะมีน้ำปั่นด้วยนะ ใครมาก็แวะอุดหนุนกันได้นะครับ อร่อยนะครับ น้ำน้ำปั่นนี่หวานมันฉันคือเธอสั่งได้ตามใจเลยนะครับ โอ้ไอ้นู่นจะมาละไอ้นู่นจะมาละไอ้นู่นอยู่นู่นแหละไม่ต้องมาหรอก ไปแล้วจ้าบ๊ายบายจุ๊บๆสามารถดูอ่ากดติดตามด้วยนะครับ ฝากกดติดตามช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot ด้วย แล้วก็ในช่องก็มี playlist สร้างไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตลกเรื่องสาระนะครับ การฝึกม้าตกปลาดำน้ำยิงปลานะครับ โอ้มาแล้ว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 เก็บไก่ก่อนเดี๋ยวโดนเตะเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะออกเดี๋ยวมันจะกลัวซะแทน